Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty.
ไอ้แกแปะยิ้มนี่แกโอ้ไอ้แกชื่นมื่นก็ขอต้อนรับสู่ Far Cry 4 อีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเค เราจะมาทำ mission campaign mission กันต่อนะผมของ Golden Path นะฮะแล้วก็วิ่งไปตรงนู้นฮึจะมืดไล่ขึ้นได้โอ้โหตรงนี้วิ่งอ้อมมาตรงนี้นี่จบเลยเนี่ย นะอ๋อแล้วเราได้ปืนใหม่มานะครับ F1 นะฮะหรือเรียกง่ายๆนะเล่น PB อะไรเงี้ยเป็น FAMAS นะ FAMAS แล้วมึงไม่ขึ้นล่ะเฮ้ย พุดโดดไม่ได้เว้ยต้องนี่ free running โอ้ชิบหายบ้าหรือเปล่าเนี่ย พุดกูบ้าหรือเปล่าอันนี้กูบ้าแล้วลงมาเฉยเลยโอ้โหเวนนี่งั้นกูขึ้นเลยง่ายจบนี่จบเลยนะโง่มาตั้งนาน เสียงอะไรครับนั่น ปีนเนี่ยปีนเนี่ยเพื่อนปีนปีนขึ้นมาเราจะขึ้นต่อยังไงล่ะใช่ไหม ใช่ คำถามที่ดี จะขึ้นต่อยังไงวิ่งไปตรงนี้ก็ไม่ได้ จะอ้อมไปไงมันน่าจะมีแบบเครื่องระเบิดปุ้มแล้วเราก็บินขึ้นไปเนาะวิ่งกระโดดขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยโอ้นี่ไงกูบอกแล้วมันจุดพีคมันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเกมนี้เนี่ยเอ้ยตรงนี้ขึ้นได้ ความพยายามนะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะฮะ นี่มีบันไดขึ้นไปนะฮะโอ้โห บันไดสวรรค์ทำไมไม่ทำให้กูตั้งแต่ชั้นล่างวะ ไอ้นั่นอะไรนกอินทรีเหยี่ยวอีเกิลนี่ยิงแม่งเลย โอเคครับกว่าจะถึงนะฮะมึงมาเป็นเหี้ยอะไรสร้างกลัวน้ำท่วมหรือไงเนี่ยแบบมาสร้างกลางเขาเนี่ยฮะ เป็นบ้าหรือเปล่า โอ้ไม่ชอบเลยอ่ะ นี่โดดมาอันนี้เอาเสียงนี้ไม่ชอบเลยเดี๋ยวอย่ามายุ่งกูลูกยิงขี้แตกหมดอ่ะ โอเคครับเรามาถึงกันสักทีนะครับแม่ เอโยอ้าวนี่อ๋ออามิต้าอีกแล้วครับอันนี้ภารกิจของ
Amita,
Golden Path นะฮะอามิต้า
are you okay?
คุณโอเคไหมโอ้โหหน้าแบ๊วจังเพิ่งถ่ายรูปลงเฟซไปเมื่อกี้ใช่ไหม
You think this is easy?
คุณคิดว่านี่มันง่ายหรือเปล่า
Being the first woman in the Golden Path.
เป็นผู้หญิงคนแรกที่อยู่ใน Golden Path
The one pushing for change while everybody else talks behind your back about how you're destroying their heritage.
อะไรครับเนี่ยเขากำลังเครียดกำลัง เพ้อนะครับแบบว่า
I am every bit the fighter,
กลายเป็นมันง่าย
the Kiraki that they are, but
บอกว่าที่เป็นผู้หญิงคนแรกใน Golden Path ที่ทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้มันก็ไม่เป็นผู้ชายดิครับมึงตัดแปลงเพศง่ายนิดเดียวเอง
they just see a woman.
นะไม่
You're a smart man, you tell me.
ยากแค่เติมจู่เข้าไปในจิ๋มไม่ใช่
Am I the right person for this?
เราไม่หื่น ดิ นี่ <laughs>
Sabal, he's got all these supporters, and I just keep thinking, are they blind?
อ๋อสปอร์เนี่ยมัน มี support มีลูกน้องเยอะนะอะไรอย่างนี้แต่มึงไม่มีมึงมีแค่กูคนเดียวเราเข้าใจ
Or am I just missing the point?
อันนี้แปลมั่วนะครับ <laughs> อย่าไปเอาสาระ
No, indecision is for the weak.
กับผมเลย
Okay. Remember that tea plantation? The poppies, they've been shipped to an old brick factory for processing. Sabal wants to destroy it. He's so sure of himself.
And you want to capture it?
เขาบอกว่า สปอลนี่อยากจะไปทำลายอะไรสักอย่างนะครับ
Exactly. That's everything we need to plan for the future while he's stuck in the past.
แต่ไม่รู้ กูก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่อยากจะทำอะไร แต่ผมก็
I say yes, he says no.
แปลไม่ค่อยรู้เรื่อง นะ
But I'm hoping you will be the one to do the right thing.
แต่มันบอกว่าเราจะต้องเป็นหนึ่งคนในคนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ นะพูดแบบนี้แล้วนะฮะ แม่เดี๋ยวรอก่อน อ่ะอันนี้ชูสอีกแล้วนะฮะมึงไม่มาคุยกับกูกูงอนละกูงอนกูงอนกูคุยกับนี่ไม่ได้ไม่สนเอาคุยไม่ได้เอาเดี๋ยวกูเลือกไอ้นั่นนะเอาอ๋อเราต้องมาข้างหน้านะเพื่อ นะ
I'll do it.
ฉันทำเอง
I was hoping you'd say that.
โอ้ฉันก็หวังว่าคุณจะมาพูดอย่างนี้เหมือน
I need you to take Newell's brick factory without destroying it.
กันนะ
We'll put it to good use later.
เราจะต้องไปทำลายแล้วครับ
Ajay, be careful, huh? It's very well guarded.
โอเคเขาบอกว่าให้เราระวังระมัดระวังตัวได้ครับผมช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเว้นแต่ว่าอยากจะมาช่วยกับเรานะฮะแม่ติดเลตลอดเวลานะฮะโอเค accept เข้าไป นะโอเค checkpoint นะฮะ เราจะต้องไปไหนครับจังหวะนี้สวัสดีเพื่อน โอ้นี่ขนาดกูยืนข้างหลังแล้วเนี่ยมันไม่คุยกับกูเลยมันใจร้ายใจดำปนปี้ไปหมดนะฮะอ๋อเราฝั่งนู้นหนงไกลเหลือเกินเอ้ยเรามีเครื่องร่อนไปหาอยู่ไม่ได้หรอก ของผมของเล่นนี่ไงชัดเลย ที่สูงอุ้ยอุ้ยอุ้ยสไลด์อย่าล่วงนะเพื่อนโอเค มันจะบินร่อนค่อนข้างช้ากว่า wingsuit ครับแต่ว่ามันจะไปได้ไกลกว่านะครับ แล้วก็มาแล้ว นี่ มันอาจจะช้าสักนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ไกลกว่านะฮะแหมก็เป็นอะไรที่ดูดีมากตอนนี้เหลือ600 เมตรเท่านั้นนะดิวิ่งไปครับมันช้านะครับพี่แหม เราจะต้องบุกเลยครับ ได้ unlock โอเคได้เราต้องไปเปิดประตูหรืออะไรเงี้ย หรือแม่งฆ่าแม่งให้หมดนะฮะมันไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้ว โอ้มีตรง sniper ฮะตรงนู้นโอ้มี2คนนะ sniper ตรงนู้นอีกคนนึงเดี๋ยวเราสอยทีละคนได้ไหม หาตำแหน่งใกล้ๆดีกว่า เย้ เย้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  หัวแน่นอน นี่ headshot 1ดอก ไอ้เฮียนี่แม่งอยู่ในควันแล้วกูจะเห็นหน้าพ่อมันไหมเนี่ยฮะ มึงไม่เข้าใจเลยมึงไม่เข้าใจ feeling ของคนที่แบบ ใช้ snipe โอ้ยโอ้ยไอ้เฮียนี่ นี่ headshot headshot เก็บตัวไกลเก็บตัวไกลเดี๋ยวรถลาดตระเวนมันเห็นกูปะวะ เอาไอ้นี่ตัวนึง เดี๋ยวมึงหยุดเดินสักทีดูเฮ้ยกูรู้ว่ามึงเมื่อยขามึงหยุดสักทีเหอะกูไม่ยิงมึงหรอก นี่กูต้องใจร้ายกูต้องกะดักหน้าโอเคจังหวะนี้ง่ายแล้ว มีหมาไว้เหี้ยโอ้มีเสาสัญญาณด้วยเรามาเปิดประเดิมฟาร์มาร์เดี๋ยวฟาร์มาร์กูยิงก่อน ยิงไอ้เครื่องเนี่ย พังไปหนึ่งอันละนี่ไง เรียบร้อย Hello Hello you and I love you มาก เฮ้ยมีอีกที่หนึ่งว่ะเดี๋ยวเราต้องไปยิงก่อนครับเดี๋ยวแม่งพวกแม่งเรียกพวกมาพวกนี้มันหมาหมู่ครับ นี่ขนาดกูมาคนเดียวนะนี่ว้าว doggy หวัดดีบูลด็อกด้วยน่ารักน่ารักน่ารักพังหมดเรียบร้อยจังหวะนี้ว่ายังไงมีแค่พวกมึงกับกูแล้วล่ะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเราจะต้อง จัดการนี่หรือเปล่า สวิตช์เนี่ยฮะได้เรียบร้อยแล้วฮะ มึงคุยมึงคุยมึงคุยอะไรหมามึงก็แค่หมาเข้าใจไหมมึงก็แค่หมาปืนก็ไม่มีถือปืนก็ไม่เป็นโอ้เชิดจอดนะจอดอย่าจอดรถให้กูบอกแล้ว โอเคครับ ฮัลโหลอ๋อเพื่อนอ๋อมึงเพิ่งมาใช่ไหม มึงเพิ่งมาใช่ไหม โอ้โหน่ารักจริงๆฮะอ๋ออีกเครื่องตรงนี้อีกที ร้อยอีกทีเดียวฮะ โอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอเพื่อนมานี่ดิเราอยากจะคุยแบบเป็นแบบกิจจลักษณะมากเลยอะแบบ เราไม่ได้เจอเพื่อนนานนะ เนี่ยคิดถึงเนี่ย เลยเครื่องเนี่ยเลยอีกเครื่องนึงอยู่ไหนเอ้ยนี่ป่ะเอ้ยเจอแล้วครับ โอ้มันไม่ยากไม่เย็นไม่มากไม่มายจริงๆนะน่าเรียบร้อยฮะแล้วไงต่อไป ไม่ยากเลยเพื่อนอ้าวเฮ้ยอะไร อะไรอ้าวช้างช้างเป็นไรอ้าวช้างช้างบอกโอ้โหนี่เจอฟาร์มาสกู เรียบร้อยฮะเข้าบ้านไปโอ้โหนี่แหล่งค้ายาเลยนั่นเนี่ยเอ้ยอะไร อ้าวไอฮะไอโอ้ยโอ้ย I love you ไม่ใช่เดี๋ยว ใจเย็น find the อะไรสักอย่างนะครับ chemist นะครับเป็นสารเคมีอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้มีกระสุนให้ครบเลยฮะแต่กระสุนกูเต็มนะโทษทีเพื่อน นี่ open ไปเปิดไป จังหวะนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นใช้ปืน4ก่อนนะปืนนี้นี่ปืนเฟี้ยวปืนเด็กเฟี้ยวนี่โอ้เสียงนี่โอ้เชียดอะไรเนี่ย เย็ดเคนี่มึงผับอ่ะมึงนี่มึงผับเหรอเนี่ย เฮ้ยเย็ดเคแม่ง คือมันคืออะไรกูไม่เข้าใจ อะไรวะเนี่ย อันนี้มันเป็นผับเหรอครับ นี่ปืนนี้แรงมากบอกเลยเฮ้ยมันทำมาผ้ามาสวยดีว่ะ แต่ก็ยังจะมีอารมณ์มาเปิดเพลงเล่นกันอีกนะมีคนมาบุกมาฆ่านะฮะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเห็นปืนบ้างดีกว่า เดี๋ยวเบื่อ ฟาร์มานะมึงฟาร์มานะมึงปืนโหด checkpoint แล้ว ฮัลโหล ยิงเปล่าอ๋อไม่ยิงฮะหน้าตามันเป็นมิตรมากเลยสวัสดีเพื่อน อ๋อโอเคว่ายคำนับมันให้เราคิวเหรอ มันให้เราคิวเหรอครับ มันขึ้นเขียววะ มันไม่ได้อ้าว Access the lab มันขึ้นเขียววะกูรู้ว่ามันจะไม่ให้เรายิงฮะ ก็นะ อะไรวะ กูยิงมันไปนะ ภาษาอะไรครับเดี๋ยวกูยิงใหม่ อ้าวอะไร ใช่กูอยากอ้าวเฮ้ย กูเมาแล้วยิงแม่ง ชิบหายเลยครับเกิดอะไรขึ้น เหี้ยเลยเหี้ยเลยฟัน เอาละฮะภาษาอะไรขึ้นนะครับเนี่ยตรง mission นะ
It's the gas.
มันคือแก๊ส มันคือแก๊สมันเป็นบ้าเลยนะที่ผายแล้วมึง ยิงเอ้ยตอนนี้นี่ยังไงครับเนี่ยมันให้เราออกไปเหรอ checkpoint นะฮะ you kill เดี๋ยวอ๋อ
You said
แล้วไง
to kill him.
แล้วไง มันให้เราระเบิดที่นี่แล้วมันให้เราทำลายที่เนี่ยนะครับ คืออะไรเนี่ยตอนนี้กำลังงงแล้วเนี่ยยิงคอมแม่งเลย
Making any sense?
You kill the chemist คืออะไรอ๋อเขาเราไปแล้วฮะเราออกไปจากที่นี่โดยด่วนนะฮะโอ้โหขับมา ไอโอ้อะไรวะน่ะ มันให้เราเผาด้วยฮะเผาแม่งให้หมดเลยฮะจังหวะนี้แล้วโหไฟเป็นสีแดงนะมี launcher ด้วยแล้วโอ้โหปืนนี่แน่นอนจริง นี่มันเจ๋งสัตว์อ่ะแล้วอยู่ดีๆมันมาเปลี่ยนปืนอะไรให้กูเนี่ย นี่มันจังไรอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ดีๆเปลี่ยนปืนให้กูเฉยเลยเอาเป็นอยู่ดีๆเป็นปืนไฟเป็นปืนเหี้ยอะไรมั่วหมดเลยอ๋อเอาเด้เอาเด้โอ้โหปืนแดงได้สัตว์อย่างที่เกี้ยวมากเลยเนี่ยเลือดก็ไม่มีให้กูเอาเปลี่ยนเป็น launcher เฉยเลย นี่ยิงดิ ไอ้เหี้ยนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้โหนี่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 เลยบอกเลยโอ้โหเฮ้ยมันไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ย mission ที่ทำให้กูเมามัวเมามากเลยโอ้ย headshot ด้วย จังหวะนี้ยังไงไม่เอาหัวเคคูณเพื่อนเพื่อนใจเย็น จังหวะนี้เราก็ต้องออกไปจากที่นี่โดยด่วนนะกูรู้สึกว่ากูจะบ้าไปแล้วนะฮะเนี่ย นี่นี่นี่โอ้โหปืนโหดจัดนะฮะไฟติดก็ไม่เป็นไรไม่ทำอะไรเอาไอ้นี่บ้าบ้าบ้าเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวปัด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  จะออกไปยังไงอ๋อออกไปฮะ open พอเฮ้ยอยากออกไปแย่แล้วเฮ้ย ไม่เอาดิไม่หลายชั้นออกแล้วออกมานะฮะ เราออกมาจากความบ้าแล้วนะเรียบร้อยนะฮะโอเคก็วิ่งมาออกมาโอ้เหมือนเด็กกลับมาสวรรค์นะโอ้ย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 ยืนไม่ตรงนะฮะยืนยังเซเลยฮะ ฮัลโหลหวัดดีมึงไม่เข้าไปกับกูวะ ให้กูเข้าไปคนเดียวนี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะเราไปตรง W นะฮะ เจ เออใช่ chemist dead แล้วเพื่อน
Yeah,
ใช่ฉันคิดว่า
I think I was hallucinating.
คิดว่าผมนี่บ้าอ้าว ไม่ขี่รถเรียบร้อยแล้วโอ้ no โอเคมาลงแล้ว อ้าวเราอมิต้าอยู่ไหนครับไม่อยู่นะมีแรดด้วยนะเอ้ยแรดเลยเราสามารถ take skin ได้ไหม ไม่ได้นะเสียงอะไรเนี่ย What the เสียง เสือน้อยใช่เดี๋ยวเราจัดการให้ไหมโอ้เสือชีต้านี่เอาให้ตายมึงด้วยอ้าวโอ้ยอ้าวไอ้สัตว์จะตายเอง เดี๋ยว โอ้ดิเชียตายไหม ตายไหม ตายไหมอ้าวตายแต่สิ้นซากเลยหายเลยมึง โอ้ว่ะกะจะเอาเนื้อมาสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรา take skin ตัวนี้ก่อนนะฮะเสือดาว โอเคเรียบร้อยเลยเดี๋ยวกำลังงงว่าศพเสือไปไหนฮะฟรี อ๋อเดี๋ยวอ๋อเนี่ยศพโอ้โหกระเด็นมาถึงนี่เลยนะฮะเอาแหม โชคดี นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราสามารถ craft อะไรได้บ้างนะครับ ครับไม่ได้เลย ไม่มีเลยฮะอ๋อนี่ช่วยตัวประกันนะเฮลโลกูจะมาช่วยตัวประกัน อ๋อมึงไม่สนใจมึงไม่สนใจกูเลยเหรอโอ้โหไหนรอดแล้วนะเพื่อนขึ้นไปมีทางนู้นครับแหม กำลังจะเรียกร้องหาพอดีเลยครับ100 กว่าเมตรถึงแล้วเรียบร้อย เราอาจจะไม่เห็นอะไรในแมปนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่องนี้มันเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะครับ นี่เอาอันที่ไกลกว่าเลยไม่รีรอชักช้านะครับชักเร็วจังหวะนี้ผมชักสาวสาวสาวใหญ่ ขึ้นมาฮึบyes ตรงไหนอีกอ๋อตรงนี้ปีนได้อ๋อขึ้นมา เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆไม่ใช่ เรามึงใช่กูขึ้นงี้เองนะ ฮะมึงได้ความรับผิดชอบเกินไปเปล่าคนสร้างแมปอะฮะอ๋อเราวิ่งขึ้นตรงนี้ที่ได้ ไอ้เหี้ยกูพูดอะไรลิ้นพันหมดแล้วเฮ้ย เหี้ยถึงแล้วฮะ ทางขึ้นมันช่างยากลำบากลำบากน้ำบนนะฮะที่ขึ้นมาได้เลย100 เมตรเท่านั้นนะครับแม่ ไม่ยากไม่เย็น โอ้แต่มีเยอะไปนี่กูก็มึนหัวนะไอ้นี่เนี่ย ขึ้นมา สูงพอสมควรแน่ๆล่วงไปนี่น่าจะรู้เรื่องนะครับว่าตาอ้าวอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันสนามบินนี่มา ใช่เลย Do not อ๋อเราจะต้อง sniper นะฮะเราต้องจัดการ sniper ก่อนว่าเราจะต้อง stealth เข้าไปป่ะ หรือยังไง
Right.
sniper อยู่นู่นนะฮะอ๋อ I see ผมเห็นแล้ว เดี๋ยวแม่งไกลเกินว่ะกลัวพลาดทีนี้น่าจะรู้เรื่องอะฮะ โอเค sniper จัดการ sniper ฮะ headshot เรียบร้อยฮะโอเค ตายไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับอ๋อเขาให้เราฆ่า sniper ฮะมือ sniper อย่างเดียวรู้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับ sniper หรือเปล่าเอ้ยตรงนู้นมีเนี่ย โอเคฮะเจอละ เดี๋ยวอย่าเห็นกูเลยเฮ้ย ใจเย็นอย่าเพิ่งเห็นกูดิ แล้วเข้าใจว่าแบบนายแบบเรานายต้องการเรามากแต่นายก็ใจเย็นๆบ้างเดี๋ยวกระสุนเหลือนัดเดียวนะ reload ก่อน โอเคนะหา position ที่เหมาะเหมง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 อย่าเห็นกูมึงเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยอะ ไอเสียงเคงเรียบร้อยมึง sniper ฆ่าไป2ตัวแล้วฮะเล็กนู่นนี่นู่นนี่ คือมันไม่มีอย่างอื่นนอกจาก sniper เดียววะ อ๋อมีไอ้นี่คนหนึ่งฮะ ยิงทิ้งเลยฮะตายด้วยนะฮะ เนี่ยวะ อ๋อมีอีกตัวหนึ่งเอ้ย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 เร็ว reload reload เร็วๆ มันยังไม่รู้ตัวเลยฮะโง่จริงๆนะเดี๋ยวเราไปขึ้นซุ่มที่มันเลยได้ไหม มันจะเนียนกว่าเล่นอะไรดีกว่าเยอะเลย โอเคฮะไม่มีใครใช่ไหม โอเคเรามาสวมรอย สวมรอยเลยเพื่อน จังหวะนี้ไม่ใช่ปีนอยู่แม่งเห็นนะกูซวย โอเคครับ ปืนมันนี่โหดมั้ยไม่เอาปืนมันกาก ปืนนี่พวกแดงเนี่ยไม่ได้เรื่องเดี๋ยวนู่นโอ้นี่ไกลสุดแล้วเหรอ นี่ headshot นะฮะ3คนแล้วอีก3คนเท่านั้นนะฮะแล้วมันอยู่ไหนหมดวะ โอ้ยเดี๋ยวนี้นี่เขาเป็นเทรนใช่ไหมแบบใช้ copter เนี่ย แบบมันไม่ใช่เครื่องบินกันแล้วนะฮะ โอ้ตรงนู้นไกลอยู่นะนั่นน่ะกูจะยิงโดนไหมนะ ได้อยู่ฮะเหลืออีก2คนเท่านั้นนะครับ ขึ้นหาโอ้เชิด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 ไม่เพื่อนใจเย็น เดี๋ยวเรายิงเสาไอ้นี่ก่อนนะฮะเพื่อเราจะได้เผื่อพลาดต้องบู๊อะไรอย่างนี้ มันไม่ได้เรา stealth หรอกครับแต่มันให้เราฆ่า snipe ฮะ โอเค นัดเดียวรู้เรื่องพังเลยนะฮะ โอเคเอ้าเฮ้ย snipe อ๋อกูใช้ snipe อยู่ เอ้ยอะไรข้างบนนะฮะ เดี๋ยวกูเมาเราขึ้นตรงนี้มานะ โอเคครับ ตอนนี้ต้องพึ่งความเนียนเป็นหลักนะเอ้ยมีคนอยู่ข้างบนไหมไม่มีโอ้มาเอ้ย2คนอีกคนเดียวเนี่ยไอ้คนสุดท้ายมันมักจะหายากเสมอเลยฮะอ้าวสวัสดี อยู่คนเดียวด้วยอยู่คนเดียวอยู่ลำพังวาเวอ้าว อะไรวะนะฮะแล้วก็มีคนนี้นะฮะอ๋อเย่อ๋ออยู่นี่นี่เองใช่ไหมคนที่เราหานะครับเนี่ย ขอแบบหัวหนึ่งดอกโอ้จะโดนไหมโอ้ยหัว2ดอกหัว3หัว คือพูดง่ายๆคือเราให้ยิงแค่มือ sniper ใช่ไหมครับโอเคถ้าอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้ก็ยังจะโอเคกว่านะ ไอ้นี่มึงจะส่องหาหินแล้วครับแหม4คนแล้วครับเลยอีกนู่นตรงนู้นอีกจำได้ เสียงรถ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  ไม่เอา ไม่เอานะเพื่อนนะ รู้เรื่อง ไอ้ตรงนั้นเห็นคนละแล้วอีก2คนแล้วอีกคนนึงอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงครับครบละ คือไอ้ที่เราพลาดเนี่ยเราพลาดไอ้คนบนนู่นไปฮะครบแล้วเนี่ย อันนี้ซูมไกลสุดแล้วใช่ไหมเรียบร้อยฮะ checkpoint เรียบร้อย
It's safe to land now. I took out the snipers.
โอเคฮะเรา ควบคุมสถานการณ์โอ้ยโอ้จ้าเอแหมซ่อมเครื่องอยู่แล้วเพื่อนเราก็นะ เครัส Airport นะฮะ Reach the Control Tower นะฮะเราจะต้องไปยึด หอควบคุมอุ้ยเสาเจ็บจี๊ดขึ้นมาหอสั่งการอยู่ตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่เปล่าวะ มาแล้วฮะโอ้ยโอ้ เราต้องใช้ปืนอันนี้เหรอ ผมอย่าหันอย่างนี้ดิกูมึนเลยมึงอย่าหันอย่างนี้ อย่าหันมากโอ้นี่มีบั๊กด้วยเฮียเห็นอะไรมึงไป มั่วหมดเลย
What kind of signal? Reaganomics?
เราจะต้องรอเหรอครับหรือยังไง
Okay.
เราจะต้องถ่ายรูปนะมึงถ่ายดินเหรอมึงจะถ่าย texture พื้นไม่ทำอะไรเนี่ย เนี่ยจังหวะนี้เราก็ต้องถ่ายรูป mark ไอ้พวกนั้นไว้อ๋อนั่น commander ฮะผู้สั่งการอยู่นู่นแล้วก็นู่น mark มี4ตัวนะฮะเบาๆไล่ต่อ โอเค แล้วไงต่อครับเราต้องถ่ายรูปไปอ่ะ นี่ถ่ายรูปถ่ายไม่ได้ด้วยนะฮะ Put away
Got the goods right here, just like you asked for.
อ๋อเราต้องสังเกตการณ์ไปก่อนนะอ๋อนี่คือ
That now?
เขาเรียกว่าตัวประกันของเราหรือเปล่าฮะ คอยเราสังเกตการณ์เฉยๆนะเขายังไม่ได้เอาอะไรมากนะฮะ
You can't do that. We had a deal.
นี่
And your plane aren't going anywhere. I'm taking you to Yuma.
ตอนนี้เราอัดเสียงพวกมันไว้อยู่หรือเปล่าครับฟังเสียงสังเกตการณ์เฮ้ยอะไรนั่นน่ะอ๋อมีกล่องมีหีบอยู่
Where I come from, a deal's a deal. You can't just change things up.
โอเคมันดีไอข้อตกลงคือข้อตกลงดีมันสามารถเปลี่ยนได้ แต่เราไม่มีไม่พออะไรสักอย่างไม่รู้ โอเคแล้วยังไงต่อครับเราต้องยิงแล้วใช่ไหม
It was a sound policy that ensured the physical
Protect อ๋อเราต้อง protect ครับ
Yuma said to bring you
เราต้องยิงมันเลยใช่ไหมได้ยังไงจัดการตัวไกลๆก่อนแล้วกันนะเรียบร้อยนะไอ้นี่ก็ยังนั่งอยู่เหมือนเดิมเอ้ยโอ้ shit เฮ้ยเราต้องช่วยมัน ต้องช่วยมันช่วยมันช่วยมันใครยิงเพื่อนกูสัตว์ commander อะ commander ไอ้ยิงไม่โดน อ้าวเฮ้ยมันงงกำลังงงเฮ้ยเร็ว reload เร็วๆเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกูก็มีปืนเพื่อนกูก็มีปืนว่าไงมึงนี่มึงตัวดีเฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยวะเฮ้ยสมัยนี้มือตกเดี๋ยว เสียงปืนนี่จากไกลเดี๋ยวนะกูยิงลงไปยิงได้ไหมเนี่ยกูอยากจะลงไปยิงพวกมึงมากเลยนี่ไงไม่โดนด้วย เต็บเดี๋ยว reload โอเคกระสุนครบกระสุนครบไปได้ไปได้โอ้โหเยอะจัดเยอะจัดไม่สนไหนแล้วตอนนี้ M79 นี่ไงปุ้งปุ้งเลยปุ้งปุ้ง ว่าไง อยู่ไหนอยู่ไหนกันเนี่ย มันไหนไปนี่อ่ะไม่ต้องไป เอาไอ้นี่คานติดศพเพื่อนเรียบร้อยรถมารถมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าวยิงไม่โดนไอ้สัตว์ชิบหายเลยไงมันไม่เห็นกูจริงๆเหรอเนี่ยโง่ชิบหายเลย โง่ ปาระเบิดไปแล้ว โอ้โหปาไม่ถึงเลยสัตว์ปอเลยไปละไปละไปช่วยเพื่อนกูอุ้ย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 จุกจุก เล่นเพื่อนกูไอ้สัตว์มานี่ดิมานี่ดิมึงเนี่ยมานี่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 ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน โอเคได้ไงครับช่วยเพื่อนแล้วจังหวะนี้ไม่สนใจอะไรแล้วเอาอีกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อนก่อนจะช่วยเพื่อนเอาตัวให้รอดก่อน เร็วเร็วเร็วโอ้ยเพื่อนเราเลือดเยอะว่ะเฮ้ยเพื่อนแม่งเลือดเยอะกว่ากูมั้ง มึงก็โง่เนี่ยปาระเบิด ยังไม่รู้ตัวอ้าวอ้าวอันนี้มันระเบิดแล้วเนี่ยเออมันติดคิวเลยเรียบร้อย ชิวชิวขี้มึงอะไรนั่งมวยปล้ำเหรอ อ้าวกระสุนกูหมดแล้วเหรอ โอ้โหฟาร์มาสฟาร์มาสแล้วจังหวะนี้ไปไหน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 โอเคครับแล้วไงอีกคนนึงอีกคนอีกคน ไปไหนละไปไหนวะน่ะตรงไหนวะตรงไหนวะอ๋ออยู่นี่ฮะโอ้โหอยู่ข้างบนหัวกูเลยโอเคครับฆ่าหมดแล้วได้ไงต่อเราต้องไปหาช่วยมัน protect จะไป protect มัน อ้าวไอหากูขึ้นมึงลงยังไงเนี่ยเดี๋ยวเอากระสุนเอากระสุน เอาล่วงแล้วล่วงเลยอ๋อเราขึ้นมาได้อีกครับเดี๋ยวไปเอากระสุนก่อนนะ checkpoint นะฮะ แหมไม่น่ายาก โอเคฮะเกิดอะไรขึ้นฮะโอ้ ใช่เลยฮะ มีคอปเตอร์นะฮะกูไม่มี RPG ด้วยแล้วกูจะยิงมันยังไงวะ M79 เหลือปะต้องเหลือดิ เหลือมันเหลือดิโอ้โหมันยิงแรงสัตว์โอ้โหรู้เรื่อง ไม่กี่นัดรู้เรื่องโอ้โหคอปเตอร์ไม่ยิงโคตรแรงเลยฮะ M79 โอ้โหเหลือ3นัดฮะ ยังชิลได้ยังชิลได้ยังชิลได้เดี๋ยวโอ้มันอยู่ข้างบนแล้วเฮ้ยอาจจะเป็นโอกาสเดียวที่จะสามารถยิงมันโดนไอ้สัตว์เอ้ยอย่ายิงกูดิ หาย มันยิงไม่เลี้ยงเลยครับกะเอาไม่โตเลยเนี่ย มันมีแม้แบบกระสุนคอปเตอร์หมดอะไรเงี้ยแล้วมันแบบยอมจำนนยอมแพ้เราอย่างเงี้ยยิงไหมโอ้ยิงไม่โดนอ่ะไอ้เหี้ยที่หายเหลืออีก2นัด นี่ไงนี่โดนด้วยเรียบร้อย แล้วไงต่อครับโอ้มีเพื่อนเรามาอีกแล้วที่หายแล้วหายแล้วมึงหายแล้ว นี่ takedown แล้วไงแล้วไงมึงไม่ต้องปีนนะครับไม่ต้องปีนใครวะน่ะ เฮ้ย ใครวะใครวะ มึงอย่างนี้เลยเหรอเอ้ย เอ้ยชิบหายชิบหายปืนหนึ่งมาปืนหนึ่ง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  โอ้ยเฮ้ยเอ้ยแล้วกูโดนยิงไม่กี่ทีตายเนี่ยนะกูต้องซื้อยามาฮิวตัวเองแล้วเอ้ยอะไรวะนั่น เอ้ยตอปี้ว่ะตอปี้ล่วงกูนี่กูตายเลยนะ มันคงไม่ยิงแถวตัวเองหรอครับใช่ไหม เดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน ต้องจัดตัวตอปี้ก่อนนะฮะตอปี้ไม่อยู่ข้างบนอ๋อมันมาแล้วฮะมันลงมาแล้วอ๋อ มันไม่ยิงตอปี้แล้วมันมีขี้โกงอะไรงี้ไงไอ้เหี้ย นี่ยิงถังมันโอเคโง่อยู่นาน เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีหวัดดีไม่ได้เจอนานคิดถึง ผมเป็นอะไรที่ภารกิจที่ยาวนานจริงครับเฮ้ยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอโอ้คิดถึงคิดถึงเดี๋ยวนะปืน4โอ้ปืน4แล้ว16นัดไอ้เหี้ยสงสารกูหน่อยดิ ตายปะวะ ตายไหมตายไหมโอ้ไม่ตายวะเหี้ย มันเยอะจังเลยวะ เดี๋ยวกระสุนเต็มโอ้โหเจ็บระเบิด มีคนอยู่ข้างบนมั้ยเนี่ย อะไรวะมันปีนเหรอ มันไม่ได้ปีน มันไม่ได้ปีนมันไม่ได้ปีนกูยิงแม่งยิงแม่งผ่านตะข่ายนี่แหละไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว ไม่จะตายง่ายจังเลยวะไม่ได้ซื้อเกาะมาอะไรแบบนี้นะฮะ รู้สึกว่ามันจะมาเยอะกันเหลือเกินนะเนี่ยเฮ้ยมันกะไม่เลี้ยงกูเลยใช่ไหม เฮ้ยเลี้ยงกูไปสักพักก็ดีเฮ้ยนั่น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 ปาระเบิดไม่สนใครทำไม ระเบิดไม่เคยโดนนะครับระเบิดมีไว้ประดับอย่างนั้นแหละครับแบบว่าเอ้ยเอาเป็นว่ารู้ว่ากูมีระเบิดอะไรเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนียนไม่เนียนไม่เนียนมาละมาละมึงนี่มึงโอ๊ยไอ้นี่นี่ถืออะไรเนี่ยบาซูก้า ไม่ใช่อ่ะเอ้ยใช่ใช่ใช่เลยเดี๋ยวรอเผื่อมีแบบเครื่องบินมาอะไรอย่างงี้เดี๋ยวจะได้ ทางโอ๊ย มึงไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมโอเคแล้วไงต่อครับไอ้นี้นี่คือยังไงเนี่ยมัน
Judging by the lack of gunshots and explosions I'm hearing, I'd say you're in the clear.
โอเคฮะเป็นการอันนี้อะไรยิงได้ไหมไม่ได้
Come find me in the warehouse so we can finally get some face
นะเข้าไปได้ ไหมไม่ได้มันต้องได้ดิ มันถีบก็ไม่ได้รอไปฮะ โอเคแล้วก็เข้าไปตรงนี้ฮะโอ้กว่าจะผ่านนะฮะ เปิดประตูเข้าไปจุ๊บมา
25 years and I still can't figure out if that smell is bad sanitation or just the abject loss of hope.
มึงนี่ กว่าจะมาซ่อนนี่ นะคือมึงไม่มาช่วยกูยิงบ้างเลย อ่ะไอ้ห่า
I don't smell anything.
เราสูญเสียความหวังทั้งหมดถอดหมวก
Point keeping up with that facade anymore.
เอามันทิ้งไปแล้วหมวกกาก เฮ้ยอะไรวะนะเอา ตังค์ทิ้งอ่ะเดี๋ยวกูเก็บ
Who are you?
เฮ้ยมึงเป็นใคร
Look at you. American on the inside and useful on the outside.
ดูคนดิดูมึงดิ ดูที่ตัวเองสิ
You're the perfect wolf in sheep herder's clothing.
หน้าตาคุณนะครับเหมือนจะเคยเห็นนะแต่ไม่เคยหรอก
Way better than the SoCal douchebag I had to babysit at my last job.
ผมนี่
You're both patriots, though.
ง่วงนะฮะ
Both the type that'll put your hand over your gosh darn heart when you hear the Star-Spangled Banner at a 4th of July ball game.
mission ก็หวังว่าคงจะใกล้จบแล้วมั้ง ครับเล่นมานาน
Useful on the outside.
นมเหลือเกินนะครับ
I work for Langley, Agent Willis Huntley.
เนี่ย มึงไม่สงสารคนพากย์คนอะไรงี้มั้งเลยมึงทำเกมมาเนี่ย
Langley. CIA.
มึงไม่คิดว่าจะมีคนพากย์เกมมึงแล้ว
Everything you need to know about who killed your father is in that file.
แบบว่าง่วงใน ขณะถ่ายทำอะไรเงี้ย
What file? On the plane that's about to take off.
มาแล้วใครมาแล้วครับอ้าวชิบหาย
Hey,
แล้ว
you're gonna need this.
มึงต้องการนี่แน่นอน เอาละอะไรแล้วผลักมาเฉยเลยอะไร อ๋อคอยเราขึ้น ATV นะ ATV คืออะไรชื่อรถเหรอครับชื่อรุ่นเหรอครับ เรายังไงเครื่องบินไปแล้ว เราให้เราไปตามทันเหรอกูจะทันได้ไงนี่มันเครื่องบินนะเว้ย แล้วขี่ไปแล้ว ตอนนี้ยังไงแล้วเนี่ยเอามันเหินไปแล้วที่ผ่าน แล้วมึงจะทำไงเนี่ย
All right, let's do this.
เอาแล้วเรามาทำสิ่งนี้ด้วยกันเถอะ พุช วู้ วิงซูดไปเลยได้ไหมคือถ้าล่วงก็น่าจะตายครับกูบินไปเลยตอนนี้เอ้ยกูบินทันเว้ย อ๋อถ้าไม่ซื้อวิงซูดมานี่ก็คงไม่น่าจะทำภารกิจนี้ผ่านนะครับ เอาแล้ว ลงจอด ลงอ๋อได้แล้วฮะ บินมาแล้วแน่มาแล้วสวัสดีขโมยปึ๊บอ้าวเอ้ยปาระเบิดกลับเข้าไปโอ้โหปาโคตรแม่นเลยนะที่ยิงปืนนี่ไม่เคยแม่นเลยนะเพื่อน ยังไงต่ออ๋อ
Hell?
เฮ้ยมันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Yeah, and it doesn't tell me shit.
นี่ฉันได้แล้ว มันไม่บอกอะไรกูเลย โอเคนะก็สำหรับ คลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะเราไว้เจอกันใน part หน้านะไปแล้วครับสวัสดีครับผม